เฮ้ย บ้านะ อย่าบอกนะเพื่อน อย่าบอกนะได้อีกใบ อันนี้เป็น deck ที่ผมตัดสินใจจะเอามาไต่นะเพราะว่าเป็น deck ที่ชอบที่สุดตั้งแต่เล่นๆมาก็คือ Aphelios กับ Ezreal ซึ่งข้างในก็ยังเป็นเหมือนเดิม ข้างในก็ยังเป็น Invoke ของทากรอยู่ แล้วก็มีการ์ดยิงของ Piltover แต่ว่า win con ก็จะเปลี่ยนไปเป็น Ezreal มาช่วย แล้วก็มี Tri-Beam แล้วผมลองใส่ Cloven Way นะ Cloven Way มันน่าเล่นกับ deck นี้ target Ezreal ได้ แล้วมัน stun 2ที อาจจะมาตีต่อ damage ได้ ก็นะ ไปลองดู ทำท่าอย่างนั้นเหรอทรงนักเรียนจีเสดิร์ด ทรงบ๊อบทรงลานบิน โอเค ทรง ไงทรงที่ถูกต้อง What the fuck What the fuck ดูดถือว่าเป็นความคิดที่ผิดนะ มาขอคำแนะนำ
Night flowers
เป็นความคิดที่ไม่ถูกต้อง
Lunari, rise!
What the fuck ทรงไซตามะ ไม่น่าจะ work ไม่น่าจะ work กว่า DC Mod นะครับ อยากเล่น Aphelios ที่3นะ อยากเล่น Aphelios ที่3 mana เพราะว่า จะได้อัพ Tri-Beam
Remember our promise, Aphelios.
ทำไมไม่ไว้ใจช่องแชท ดูทรงแล้วมันไว้ใจไม่ได้อะดิ ทรงกะเดี๋ยว มันเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ไม่ถูกต้อง ตัดผมเอาคอนเทนต์ อย่าเลย เนื้อสายโชเท่กด A อ่ะ
Be nothing left when I'm done.
กด A ไม่ได้ครับ ผมรู้สึกว่าไอตัว stun 5 mana ไม่ค่อย impact เท่าไหร่วะ เดี๋ยวต้องไปเปลี่ยนแล้ว ก็ปล่อยได้นะ เฉย
Forced us to choose death or the blade. Their scent travels in the night air.
ปืนอะไรดี คาริบัมนะ คาริบัมก็ยังดี ที่สุดอยู่ดี
The brighter my light, the stronger your shadow.
Gotta go with the flow.
เรามาเจอ Go Hard Boy ผมรู้สึกว่า deck ผมต้องเติมไอ้นี่ว่ะ เติมการ์ด cycle เยอะกว่านี้อะใส่ละมงละเมด ไอ้พวกนี้มันค้างมือเยอะเกินไป
A game? Go on then.
It's our time!
You got legs. Use them.
Wait a minute.
We will be free. <sighs>
หรือไม่ก็ต้องเพิ่ม unit Nightfall ให้มันเยอะกว่านี้นะ เดี๋ยวไม่โอเลย มือเน่า
Packed 'em good.
ไม่โอเลย ไม่โอ ใช่ครับ ไม่โอ เลย
Only a fool would enter battle unprepared.
มันได้สิ่งนั้นแล้ววะ มันได้สิ่งนั้นแล้ว ตา ต้องมาเน่าตาที่เบสด้วยสินะ เวยเลย โคเวนเวย์ว่ะ
Got a surprise for 'em.
ไป หน้าที่มันคือหน้าที่เดียวกับไอ้แมงมุมของน็อกซัสเลยอะ Ezreal มาแล้วแต่ว่าเขามีสิ่งที่เรียกว่า Pack Your Bag อยู่ เพราะฉะนั้นเราจะไป develop Ezreal มั่วๆไม่ได้วะ
Fight me, you flea-ridden lump!
เชื่อมือกูสุดยอดเลย
I'll buy some time.
มีสองทางคือใส่การ์ด value เพิ่มกับใส่การ์ด cycle เพิ่ม มีสองทางเลือกด้วยกัน มีแพนด้าเขาว่าน่ารักนะ มีแพนด้าเขาว่าน่ารัก ผมนั้นชักอยากจะเห็น อะไรครับเนี่ย Easy กามู มันกามูได้ปะวะกามูไปก็ตายทันทีอะดิต้องเชื่อมั่นปะวะเราอย่าไปกลัวสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงดิฮะ ไปอย่าไปกลัวสิ่งที่ไม่มีอยู่จริงอะดิ
What they're up against. I thought you'd never ask.
กลัวทำไมสิ่งที่ไม่มีอยู่จริง จั่วไม่เจอเพื่อนจั่วไม่เจอกูบอกแค่นี้ กูบอกแค่นี้ว่ามันจั่วไม่เจอมันไล่ห้า อันนี้คือมันไม่มีนะอันนี้คือมันไม่มี100% หรือว่ามันหลอกให้เราตายใจวะ เชื่อกูว่าตรงเนี้ยอาจจะมีละกูว่าตรงเนี้ยอาจจะมีละ กูว่ามีละตรงเนี้ยเพื่อน ได้โปรด ไม่ no อย่านะเพื่อน God please no เชื่อมันลบใส่ด้วยมันลบใส่ มันลบใส่ครับ เว้
I'm always up for a pound.
เว้ชิว
Eyes open.
ชิว เรามี ผมมี6 7 8 9 10 11 11 damage พอดีเป๊ะ11 damage พอดีเป๊ะครับผม โยยมึงจะจวดได้กริมโอเค no กริม แดงก็นอนร้องไห้ไปนะครับ สำหรับใครที่ลงแดงไม่ต้องร้องไห้นะครับ ต้องเข้าใจว่าถ้าลงสวนออซี่ก็จะเป็นอย่างนี้ ปิ้ว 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 easy ผมเอา Cloven Way ออกนะไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วใส่การ์ด cycle เพิ่ม ใส่ Rummage ใส่ Rummage คิดว่าอยากใส่มังกรมังกรไล่7อะตัวหรือ2ตัวนี่แหละ Guiding Touch น่าใส่ไหมวะ ถ้าจะใส่ Guiding Touch ถอดเพลใส่ Guiding Touch เพิ่มได้ไหมเพลไม่เก่งขนาดใส่3แล้วปะคิดว่าตรงอื่นของ deck อะโอเคแล้วเว้ยมังกรนี่ใส่ตัวเดียวดีกว่า รู้สึกใส่2ใบมันล้นมือไปหน่อย Guiding Touch 2เพล2อะเอาไป Save Changes TF ว่ะ EF อเฟ ทำไมถึงฟอกเงินล่ะโบร
Once I stamp papers, now faces.
บิทเซอร์นันน
Progress.
ี้
Can you improve perfection?
Where do you stand on cold shots?
Prime and ready. A ticket to the gun show.
คาลิบรัมโซกูด
As darkness falls, the moon rises.
System upgrade. I am the future.
Wait a minute. Wait.
Blessings of the moon.
Fact, I am superior life form.
The brighter my light, the stronger your shadow.
Prime and ready. Rise, metal brethren.
วันนี้เราได้เกมลง YouTube ยังวะ รู้สึกว่าวันนี้ตอบแชทเยอะไปหน่อยเลย รู้สึกว่าวันนี้ตอบแชทระหว่างเกมเยอะมาก
I'm still good to scrap.
ปัก
Can you improve perfection?
Right the flipping, where are you off to?
จัดไป เดี๋ยวค่อยไปเลือกดูนะ มันได้สุดแล้วเหรอ ค่อยไปเลือกดู น่าจะปล่อยๆไปโว้ยเนี่ย น่าไปยิงทีหลังแต่ว่ากลัวมันมีฮิล
System upgrade. Primed and ready.
Ah the boy
My win streak!
I'm always up for a round or two.
สู้ๆเขาฝั่งตรงข้ามคุณต้องเชียร์ผมดิเซอร์วิส คุณดูผมคุณต้องเชียร์ผมมันคือกฎคุณไม่รู้เหรอ
Hold it, partner.
ไม่ได้ใบลากด้วย
Spilled paint is just accidental art.
Safety disengaged.
ไม่ได้ใบลาก
Progress. Can you improve perfection?
Calibrate.
มายิง ต้องรีบฆ่า TF นะ
Guide you, my brethren.
ต้องฆ่า TF หรือฆ่าเฟลิออสวะ ฆ่าตัวตาย What What กดยอมไปไม่เอา
From darkness, light.
คุณชนะไม่ได้หรอกคุณดูถูกผมเกินไปหน่อยวะ คุณดูถูกผมเกินไปหน่อย คุณก็ดูถูกผมเกินไปหน่อย เบิ่มเบิ่มเลยเวน
Lady Luck is smiling.
Hold still!
เบิ่มเบิ่มเลย
I'm out. Never lost a fair game, blue as the serpent.
วันนี้ไปกี่โมงครับ สัก5 โมงครับผม สัก5 โมงเดี๋ยวไปแล้ว หาข้าวกินแล้วก็ไปหาคลิปตัดนะ ตอนนี้หิวข้าวมากเลย กินข้าวล่าสุดตอน10 โมงอ่ะ ผมรับทุกอย่างครับผม รับทุกทาง โดเนทข้าวเที่ยง
Together, brother, we will make death holy.
5 โมงเช้าเหรอครับ เล่นข้ามวันไม่ใช่5 โมงเย็นฮัลโหล5 โมงเย็นโหร
A new path opens before us.
ทำไม Aphelios มัน flip เข้มกว่าคนอื่น นั่นน่ะสิ Aphelios boy มันเข้ม
He's always fighting 8 Punch Pablo.
What? What? ไหนซื้อ
Severin.
ไหนซื้อปะวะ
Aye, right.
เทียบกับทีโมแล้วคนละโลกเลย
Oh.
จะทำยังไงดีนะ
Carry our faith.
สวัสดีคุณซาร่าครับผม
Gotta go with the flow.
สวัสดีเกาซามาครับผมเป็นไงบ้าง Long time no see เป็นอย่างไรบ้างครับ Aphelios ทากรแพ้ Aphelios แล้วแกฮะ มันแตกได้เนี่ยทำมาเล่น มันตายได้เนี่ย
Infernum. I am with
Where are you off to?
ชีวิตคงเป็นอยู่กับการสมัครงานสู้ๆครับผม ต้องมีสักที่หนึ่งเป็นของเรา 6 9ไม่น่าจะทำได้เพราะว่า3 damage หรือทำได้วะ1ขาดอีก2ขาดอีก2ไม่มีอะไรเพื่อน ไม่มีอะไร กูผ่านด้วย กูผ่านใส่ กูผ่านใส่แบบเข้มๆจะ double touch ใส่กูวะ
Severum.
มีกาวิตัม
Humanity is obsolete.
มันกาวิทัม เฮ้ย บ้านะ อย่าบอกนะเพื่อน อย่าบอกนะได้อีกใบ เอ๊ะ
Primed and ready.
น่าจะมีฮัชป่ะ
We live here.
น่าจะฮัช เฮียกระทิง
Why, yeah.
นอนกระทิง Ezreal เพื่อน Ezreal Ezreal ไม่ใช่นายเพื่อน ฉันต้องการ Ezreal ไหน Ezreal ไม่รู้ว่ะ คอนเทนต์มะวะ comeback หนึ่ง mana ไงเอ้ย comeback เลือดหนึ่งไงฟินฟิน
Gravitum. As darkness falls, the moon rises.
Comeback เลือดหนึ่งฟินฟินเชื่อผม ไม่เชื่อว่ะ เชื่อไม่ได้เชื่อไม่ได้ เชื่อไม่ได้ที่จะรวมชั้น ไหนอะรอดูก่อนรอดูก่อนเซอร์วิสโอ้โหมันหมิ่นจังเลยว่ะเซอร์วิส ทำไมหมิ่นได้ขนาดนี้ ทำไมถึงหมิ่นกันได้ขนาดนี้ คุณดูก่อนขอร้อง
System upgrade.
นี่ไง นี่ไง นี่ไงครับ เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่า
Infernum.
เธอคือใครคนนั้นหรือเปล่าบอกฉันทีว่าไม่ใช่
Me out. Time for a true display of skill.
ดูเธอไปก็คลายทุกอย่าง แต่ยังไม่แน่ใจว่ะ แต่ยังไม่แน่ใจว่ะ โดนกูแน่เพื่อน
Oh, take your time, pal. It's not like I've got better things to do.
Warning Shot ไม่มีอยู่จริงครับผม เด็กเขาเด็กอะไร TF อเฟ TF อเฟ
Like a fish in water.
Primed and ready.
มันจบแล้วอนาคิน
Move sure as the moon, brother.
มันจบแล้วโบร
Believe, Aphelios.
Obstacle, meet gauntlet.
จบลงตรงนี้ว่ะ จบลงตรงนี้สิ้นแรงขัดขืนว่ะ 1 HP comeback กันดิ
Reach out, Aphelios. Too slow.
1 HP comeback we go
Wait a minute.
ภาพจำยังชัดเจนเหมือนเดิมทุกอย่างภาพเธอยังชัดเจนเหมือนเดิมไม่ต่างแต่ภาพของฉันในใจเธอที่มีภาพเขาเข้ามาแทนคงแสนเลือนลาง ภาพจำของเรามันคงต่างกัน เฮ้ยเฮ้ย โอเค โอ้โห ชิวๆดิ
No one has been safe, Aphelios.
ชิวๆ
Keep faith, Aphelios, and we will find our peace.
easy win easy life ใจสั่นว่ะ ใจสั่นอีกแล้วเหรอวะ